ปั้นแล้วก็
ยากป่าที่งูกูได้เลย
เออตกลงตึกเอาเลยนะ
เฮ็ดปวกบ่เฮ็ดหยังอันนี้
ไปสิเฮ็ดไหนไอ้หยังก็
นึกว่าเฮ็ดปวก
อุ้ยเฮ็ดพี่สัง
เฮ็ดแกงเฮ็ดอันนั้น แกงโอ้ย
โอ้ยให้มันดองโลด
อ๋อ
ยายเก่ง
เอารถออกในไหนธรรมดานะครับ
เอาก็ไปไหว้ไว้เลยเนาะ
ไม่พี่จะไปซื้อ
โอ้ยเราข่าวได้เด้อโอ้ยชกพบกันนั้นเด้อเดียวเด้อ แกงเบียร์มาเรื่อยๆ
ปอกหน่อไม้
พอขันได้กินอิ่มแล้วเขาก็มือว่าหรอวะ
อยู่ไสคะ อยู่ไหนเอ่ย บักนาวค่ะพี่น้องค่ะ มาแล้วค่ะ ไปเอาลำโพงมาแล้ว <laughs> คือได้ยินแต่เสียงอยู่ใสเนาะคนอยู่ใส ไปทางไหน ไปทาง อ๋อค่ะ ลงทางนี้ค่ะพี่น้อง บรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยต้นยูคาลิปตัสใหญ่เลยอันนี้ ต้นบักใหญ่นั่นค่ะพี่น้อง ลงทางไหนพันวะ ลงทางนี้ เก็บหมากบวบนะคะ ผักบุ้งค่ะพี่น้อง ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งเนาะค่ะ ผักบวบ ค่ะมะแข้ง
หาพักหา
มะเขือพวงมะเขือพวง
มะเขือ
มะแข้งเนาะค่ะ
มะเขือพวงค่ะ
ปุ่นน่ะงามๆค่ะปุ่นน่ะ
แขวงบ้านเฮา
แขวงหวานเฮา
ปุ่นน่ะ อย่างงามเลยค่ะกินน้ำพริกกะปิเนาะค่ะ
ค่ะ
แก้เบิด
นี่นี่นี่คู่รีดคู่รีด
สวยนี่ค่ะ
งามเลยนะแม่
เจ๊เพื่อมาด่ามน้ำจะป่วยจ้ะ
งามค่ะโอ้บักบวบไหม
มันแก้หมดละมาดาม
บ่มีคนกินเนาะค่ะ
มันแก่มัน มีไผกิน
มันมีละบ่ยาก
ค่ะนี่เดี๋ยวยังบอกแก่เลยค่ะอันนี้นี่
ไหน
นี่นี่
เออเดี๋ยว
กำลังกินพอดีค่ะอ้อย
เจ๊ป่วยจะเอามือเก่คือป่าจ้ะเหรอ
อ้อยค่ะอ้อย บ่ได้เอามีดมาตัดอ้อยเนาะค่ะ
มันจืดมาดามยาม
ว้ามันแก่มันเลยจะป่วย
บ่
แก้เบิ
แข็งเยอะ
ด
แม่นปุ่นนะ
เดี๋ยวหน่วยนี้งามๆเนี่ยเดี๋ยวแต่สิเอาถึง
แม่นค่ะ ฮะ
แต่สิเอาถึงนี่หน่วยนี่
อ่างนี้ก็งามเลย
มันแก่แล้วมาดาม
บ่
แก่
มันแก่แล้ว เอาไป
พอแล้วค่ะ
หลายแล้วค่ะ นี่ผักบัวหมากนี่อ้วนกำลังแกงเนี่ย
ไหนนี่ใช่ไหม
นี่นี่ แม่นจ้ะนี่นะ
อืม
นั่น
งั้นมาเกาะเอามาบวบมันจะได้
เก่งไหมมาดามมันแข็งเก่ง
แก่แล้วมันแข็งแล้ว
ผลมาแล้วนี่
มาเนี่ย
ทกลกอันเสาวรส
กระทกลกเสาวรส
อ๋อเสาวรสอันสุกแล้วบ่นี่
ย่าง
เสาวรสนะคะ
นี่เสาวรส
เสาวรสเสาวรสแล้วสิมาเก็บเสาวรสกินมานี่แหละ ภาษาบ้านเฮาเอิ้นหมากกระทกลกแต่ว่าภาษาไทยเอิ้นอย่างก็หมากกระทกลกโอ้เสาวรส <laughs> เว้าผิด
กระทกลก
นี่เด้เอาเลยเนี่ยกำลังแซ่บเลยนั่น
อ่อนมัน
บ่มันแก่ละ
แกกระเทินบ่
เออแก่กระเทิน
อ๋อกระเทิน
ผักบุ้งลัง
ผักบง ผักบงผักบงบักโบบ
บง
บักโบบบักโบบ
มาบงมาโบก
บักโบบกับผักบง
มาโตนภูมาแล้วบัดนี้
แล้วมันก็คือ
โตนภูมาแล้วนะ